สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่องของเหมียวคุงเฮฮาน เอ้ยเหมียวคุงพาลุยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกระเป๋าที่เราสั่ง สั่งในออนไลน์นะคะ สั่งในไลฟ์สดนะคะว่า มันจะเหมือนกับที่เขารีวิวในไลฟ์สดหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แกะยากจัง อันนี้สั่ง สั่งของไปเมื่อ เอ้ย สั่งของก็โอนเงินไปเมื่อวันเสาร์นะคะ ตอนคืนนะคะ ได้รับของในวันจันทร์นะคะ ส่ง ส่งโดย เจ แอนด์ พี นะคะ โอ้ห่อมาอย่างดีเลย ว้าว อันนี้เป็นใบอะไร อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้เราสั่งแบบ เรา ซี เอฟ มานะคะ ได้แบบ ราคาถูก ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ แล้วค่าส่ง ค่าส่งคือ เอ่อ สามสิบห้า บาทก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เป็น ไม่มีสายหรอ ตามรีวิวเขามีสายนะ ทำไมตัวนี้ไม่มีสาย ใหญ่มากเลย ก็สวยอยู่นะคะ เฮ้ย แต่ว่าตามรีวิวเขามี เขาจะมีสายให้นะ หรือเขาลืมใส่สายให้นี่นะมีที่ห้อยสายด้วย หรือว่า อ๋อ นี่ไง โอเค ก็ถือว่าสวยนะคะ นี่ก็โอเคอยู่ มีสายห้อยด้วย ตกใจหมดเลยคิดว่าไม่มีสายให้มา เรา โอ้ยแบบใหม่มากเลย ยากจัง ไม่มีกรรไกร สีชมพู สวยมากเลยค่ะ ราคาจริงๆก็คือว่า ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ รวมค่าส่ง ค่าส่งนี่คือถูกมาก สามสิบห้า บาท ก็ถือว่าโอเค ชอบมากๆเลย จะใส่ผิดหรือเปล่า ไม่ผิด ไม่ผิด นี่ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย ปรับสายได้ด้วย นี่ค่ะ สบาย สวยมากเลย สบายอย่างนี้ก็ได้นะ ก็กดติดตามที่ช่องเหมียวคุงเฮฮา เอ้ยเหมียวคุงพาลุยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ